ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
บอกตรงว่าสลดใจไม่รู้จะพูดอะไร หาคำไหนมาแทนไม่ได้เท่ากับสลดใจอ่ะ คือป้าเนี่ยอยู่สิบสี่ตุลาก็อยู่เหตุการณ์บ้านเมืองทุกครั้งเนี่ยป้าอยู่ครั้งสำคัญสำคัญนะแต่ก็ไม่เคยเผากัน คือไม่เคยเห็นโหดร้ายขนาดนี้บอกตรง ท่านก็ ต้องเสียใจเป็นธรรมดานะลูกตีกันอ่ะคือท่านอายุมากขึ้นนะแล้วท่านก็ผ่านวิกฤตมาเยอะแล้วท่านเหน็ดเหนื่อยมากบอกตรงว่าท่านเหนื่อยมากป้าก็ขอภาวนานะขอให้คนไทยเนี่ยเลิกอคตินะแล้วก็พยายามหันมา มองประเทศเราก่อนว่าประเทศเรานี่แย่แย่มากกว่าทุกๆครั้งที่เกิดวิกฤตก็แล้วกันน่ะเพื่อตั้งสติ แล้วก็บูรณะซ่อมแซมทั้งทั้งทั้งซากปรักหักพังแล้วก็จิตใจคนซะก่อนบางทีเราหยุดนิ่งๆเนี่ยดวงตามันอาจจะเห็นธรรมก็ได้